ช่วง On the Green สัปดาห์นี้นะครับพบกับผมนะครับโปรคอร์สชัยกรนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ Golfing Ground สาขาปทุมธานีหรือสนามกอล์ฟบางกอกนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับอุปกรณ์อย่างหนึ่งเรียกว่าForce Pedal นะครับเดี๋ยวซีรีส์เนี้ยผมจะทำ3คลิปเลยวิธีการใช้ Force Pedal ในการช่วยทั้ง 3 แรงเลยนะครับแรงนี้เนี่ยเป็นแรงของการช่วยให้เราเปิดสะโพกหรือว่าแรง AP Force นะครับแรง AP Force คือแรงอะไรแรง AP Force คือแรง anterior posterior นะครับถ้าศัพท์บ้านๆเลยไปง่ายๆเลยก็คือว่า แรงจากการปลายไปส้นแบบนี้นะครับหรือการบิดสะโพกแบบนี้อันนี้คือหนึ่งใน AP Force นะครับการที่จะเพิ่ม AP Force หรือว่าการที่มีในเรื่องของการบิดสะโพกเนี่ยแน่นอนจะช่วยให้เราตีเหล็กเนี่ยได้แม่นขึ้นนะครับเพราะว่าสะโพกของเราเนี่ยจะเคลียร์ในเรื่องของสล็อตการลงม้าให้ดีนะครับแล้วก็อาจจะเพิ่มในเรื่องของระยะได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมาใช้อุปกรณ์อันนี้ช่วย AP Force ของเรานะครับวิธีการไม่มีอะไรมาก ตัวสีส้มอันนี้มันจะอ่อนกว่าตัวสีเหลืองนะครับผมจะเอาตัวสีส้มอันนี้ ไว้ที่ช่วงประมาณกลางไปถึงส้นเท้าขวา ประมาณนี้นะครับ ไม่ถึงกับส้นมากนะครับประมาณนี้กลางถึงส้นประมาณนี้นะครับแล้วตัวสีเหลืองเนี้ยผมจะไว้ที่ปลายเท้าซ้ายแบบนี้นะครับ จะสังเกตดูดีนะครับแรงมันจะเป็นอย่างนี้เป็น ส้นไปปลายแบบนี้นะครับ การที่เราใช้อันนี้เพื่อให้เราเข้าใจว่าโอเคตอนที่เราขึ้นไปที่ topswing เนี่ยฟื้อไปเนี่ยให้น้ำหนักเนี่ย ลงที่ส้นขวาแบบนี้นะครับแล้วตอนที่ลงเนี่ย บิดไปที่ปลายเท้าซ้าย ให้เป็นลักษณะแบบนี้ไปพร้อมกันอย่างนี้ ให้แรงมันออกแบบนี้นะครับแรงตรงนี้จะช่วยให้เราเปิดสะโพกได้ง่ายนะครับแล้วก็เพิ่มของ AP Force ได้โดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองเริ่มทำ drill ก่อนขึ้นไปแล้วอยู่ที่ส้นขวาเสร็จแล้วตอนปลาย กดพร้อมกันอย่างนี้นะครับสังเกตดูว่าขาและสะโพกของผมเนี่ยมันจะ เปิดชัดเจนเลยเห็นไหมว่าผมทำ feel นี้ เห็นไหมฮะ เราลองตีดูครับ ส้นขวาปลายซ้าย อันนี้ช่วยให้เราตีได้แม่นขึ้นแล้วก็อาจจะได้ระยะเข้ามาด้วยนะครับแต่จริงๆเนี่ยเรื่องความแม่นเนี่ยจะได้มากกว่าในเรื่องของการเปิดสะโพก ถ้าใครสนใจ Force Pedal เนี่ยก็มาสั่งซื้อที่ Golfing Ground ได้นะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ